ชาวเน็ตแห่ทักเห็นใบหน้าล่าสุดเมฆวินัยไกรบุตรหลังแก้กรรมครั้งสุดท้าย จากกรณีเมฆวินัยไกรบุตรล้มป่วยด้วยโรคตุ่มน้ำพองและได้ขอขมากรรมกับเจ้ากรรมทั้งเจ็ด ตามคำแนะนำของอาจารย์ไพศาลแสนชัยต่อมาเมฆวินัยได้ออกมาอัดคลิปขณะเดินกลางแดดด้วยเท้าเปล่าครั้งแรกหลังจากล้มป่วยมากนาน โดยเจ้าตัวนั้นสามารถเดินไปกลับบริเวณหน้าบ้านได้อยากไม่เป็นลมแม้จะรู้สึกเหนื่อยแต่ก็สามารถทำได้ ซึ่งเมฆวินัยกล่าวว่าหากเป็นเมื่อก่อนแทบเป็นไปไม่ได้เลย ล่าสุดวินัยไกรบุตรได้เผยคลิปลงช่อง ติ๊กต็อก แอท วินัยไกรบุตรโดยได้บอกว่า วันนี้ไม่น่าจะออกจากบ้านผมอยากขอบคุณที่อุดหนุนสินค้าของผมตอนนี้ก็กินโปรตีนและผักมากขึ้น และเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลจุฬาทานยาปกติทราบว่า พี เอ็ม สองจุดห้า เยอะก็คิดว่าคงไม่ออกไปข้างนอกแล้ววันนี้ ผมอยากขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงผมและอุดหนุนสินค้าผมตอนนี้ผมก็กลับมากินยาตามเดิม หลังจากนั้นก็มีเน็ตเข้ามาคอมเมนต์ว่าวินัยดูสดใสขึ้นเยอะมากอาทิ หน้าตาสดใสขึ้นค่ะหายไวไวไวค่ะพี่เมฆหายปลิดทิ้งเลยเด้อค่ะพี่หน้าสดใสมากเลยหายไวๆนะครับเป็นกำลังใจไอ โฮหน้าตาสดชื่นมากบุญรักษาหายเร็วๆนะคะเป็นต้น